รู้จักชื่ออาจารย์นะคะและอาจารย์บอกซะก่อนว่าชื่อของอาจารย์เนี่ยเพราะที่สุดไม่เชื่อถามดร.สุเมธดูสิคะ
ว้าว
ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นสุเมธจะบอกว่าถ้ามีสุเมธแล้วต้องมีจินตนา จริงไหมคะ คุณหญิงจินตนาสายหน้า ทนไม่ได้เลยทีเดียวนะคะดร.สุเมธไม่กล้าพูดถึงคุณหญิงจินตนาแล้วค่ะเพราะเวลาที่พูดถึงชื่อจินตนาบอกผมเนี่ยกลัวสั่นไปหมดเลย ใครจะนึกนะคะว่าชีวิตนี้จะเป็นอย่างนี้ได้นะคะอาจารย์ขอบอกว่าจุฬาเนี่ยทำให้อาจารย์มีวันนี้จุฬาของเราให้เราทุกอย่างเลยทีเดียวเป็นแสงนำทางให้ตลอดมานี่เป็นเนื้อเพลงนะคะถ้าหากว่าร้องได้แล้วก็จะร้องเลย <laughs> กลัวว่าพวกเราจะตื่นเต้นเกินไปในการฟังเสียงอาจารย์เนี่ยนะคะปรากฏว่าจุฬาเนี่ยนอกจากจะให้ความรู้ให้อาจารย์เป็นอาจารย์แล้วนะคะยังให้สามี <laughs> นะคะให้ลูกและลูกของอาจารย์นะคะยังมีโอกาสได้เรียนสาธิตจุฬานะคะเป็นคนดีมาได้นะคะและยิ่งกว่านั้นก็คือว่าจบคณะที่เก่าแก่แล้วก็ดีที่สุดแล้วก็คนที่เก่งที่สุดสวยที่สุดนั้นจะต้องอยู่คณะนั้นก็คือคณะอักษรศาสตร์คณะบัญชีเนี่ยรวยที่สุดนะคะคณะบัญชีเนี่ยเป็นที่รู้กันเลยทีเดียวว่าถ้าหากใครต้องการรวยต้องมาที่คณะบัญชีใครต้องการจะมีชีวิตดีขึ้นแล้วก็ขอให้มีแฟนเป็นบัญชีนะจ๊ะแต่ใครที่ยังไม่ได้แต่งงานนะคะขอให้แต่งงานกับพวกบัญชีนะจ๊ะชีวิตนี้การันตีรวยแน่ นะคะแต่ว่าคณะที่อาจารย์คิดว่าดีแล้วก็เป็นรากฐานก็คือคณะที่คุณหญิงจินตนาจบมาเนี่ยค่ะคณะอักษรศาสตร์นะคะแต่ทว่าจุฬายังให้มากกว่านั้นมีสำนักพิมพ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลยทีเดียวยอดเยี่ยมที่สุดในประเทศไทยใครไม่เห็นด้วยยกมือขึ้น <laughs> ใครเห็นด้วยตบมือหน่อยเถอะนะคะ ไม่ตบได้ไงได้มาฟรีไม่ตบได้ไง นะคะคือเป็นสำนักพิมพ์ที่ทำให้วิชาการไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ไหนเนี่ยได้มีโอกาสที่แพร่ไปจนกระทั่งทั่วทั้งประเทศ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเป็นศาสตร์ที่คนเนี่ยรู้สึกยากยิ่งกว่าอะไรเลยเช่นพวกฟิสิกส์นะคะไปจนกระทั่งเรื่องที่ ง่ายๆแล้วก็สามารถที่จะใช้ได้ทุกอย่างเนี่ยได้มีโอกาสที่จะแพร่ออกไปนะคะยิ่งกว่านั้นยังเป็นผู้ที่จะรวมเอาคนที่เก่งๆทั้งหลายในศาสตร์ต่างๆนั้นมาช่วยกันเขียนตำราเพื่อที่จะทำให้ตำราเหล่านั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะเผยแพร่ต่อไปนะคะถือได้เลยทีเดียวว่าเป็นหลักของประเทศชาติทำให้ประเทศชาติในเรื่องของการศึกษานั้นดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะสำนักพิมพ์จุฬานั้นไม่ใช่ว่าดีด้วยตัวเองได้สำนักพิมพ์เป็นแค่สถานที่แล้วก็นามธรรมแต่ทว่าคนที่ช่วยกันดูแลบริหารไม่ว่าจะเป็นผู้นำนะคะเช่นอาจารย์มานิตนอกจากจะหล่อแล้วนะคะยังมีเมียน่ารัก ตามมาดูแลกันนะคะถึงที่เลยทีเดียว แล้วก็พวกเจ้าหน้าที่ต่างๆที่มีความสามารถยอดเยี่ยมเลย แล้วก็น่ารักมากทีเดียวนะคะดังนั้นนี่คือสิ่งที่ถือได้ว่าเราโชคดีจุฬาให้เราทุกอย่างเลย เก๋ไปกว่านั้นก็คือว่าปกติแล้วเวลาคนพูดถึงบุญบงการก็จะนึกถึงแต่เฉพาะอาจารย์สุจิตนะคะ อาจารย์สุจิตนี่เป็นสามีอาจารย์ จินตนานี่ต้องมีคนชื่อสอใช่ไหมจ๊ะนะคะเพราะฉะนั้นก็คือสุจิตสุเมธในพัชนีนะคะ อาจารย์สุจิตนั้นขอโทษเธอตำรับตำราความสามารถนั้นถือได้ว่ายอดเยี่ยมมีชื่อเสียงแต่ <laughs> ยอดขายไม่ได้แอมจินตนาเลยนะคะยอดขายของจริยธรรมทางธุรกิจนะคะนำโด่งเลยทีเดียว
นี
ทั้งนี้ก็เพราะว่ามันเป็นวิชาบังคับ
่
<laughs> แล้วก็บังคับแทบทุกมหาวิทยาลัยเลยตอนนี้ทุกคนต้องเรียนในเรื่องของ business ethics นะคะเขาก็เลยซื้อไปไม่ได้เก๋อะไรนักหนาหรอกนะคะแล้วอาจารย์ก็ตกใจนิดๆเมื่อสัก2 ปีที่แล้วว่าเอ๊ะปกติเนี่ยยอดขายเนี่ยนะคะปีหนึ่งเนี่ยจะต้องพิมพ์แล้วพิมพ์อีกพิมพ์แล้วพิมพ์อีกเอ๊ะทำไมมันเงียบๆไปนะคะอาจารย์ก็ตกใจว่าเดี๋ยวยอดขายตกจะไม่ได้มีโอกาสมาเที่ยวต่างประเทศ อาจารย์ก็เลยเขียนอีกเล่มหนึ่งเลยทันทีนะคะเล่มนี้เอากรณีศึกษาแล้วก็มีแบบฝึกหัดด้วยนะคะ กรณีศึกษาพอเขียนแล้วมีกรณีศึกษาเท่านั้นเอง ผู้ที่เป็นเจ้าของกรณีศึกษาสั่งเลยว่า เมื่อไหร่จะเสร็จสักทีเมื่อไหร่จะเสร็จสักทีสั่งซื้อเลยโอ้โห ไม่รู้ว่าสำนักพิมพ์ให้จุฬาให้จินตนาหรือว่าจินตนาให้สำนักพิมพ์ <laughs> ขายดีอีกแล้วแน่แน่นะคะนั่นก็คือสิ่งที่เห็นภาพชัดเจนเลยทีเดียวค่ะ ขอขอบพระคุณสำหรับทริปวันนี้นะคะ ทริปนี้ทำให้อาจารย์นั้นได้รู้จักคนที่เคยรู้จักมานานแล้วนะคะ แล้วก็เคยรักใคร่กัน แล้วก็มามีการ meeting พวกบัญชีด้วยกัน ยิ่งกว่านั้นก็คือว่าได้มีโอกาสรู้จักอาจารย์นอกศาสตร์ รู้จักอาจารย์นอกมหาวิทยาลัยนะคะ โอ้โห บางท่านนั้นเก่งในเรื่องของการถ่ายรูป โอ้โห บางท่านนั้นเก่งในเรื่องของการท่องเที่ยว โอ้โห ไปเที่ยวด้วยกันเดินตามฉัน ใครจะเชื่อนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ให้แต่งตัวให้สะสวยนะคะ แล้วก็มี activities ต่างๆ แล้วก็เรื่องของอาหารนะคะ ดียอดเยี่ยมทีเดียวค่ะ อาจารย์เห็นด้วยกับอาจารย์บุญเสริมว่าคราวหน้าทริปนี้จะไปแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ จองเลยนะคะ ขอให้ทำให้ได้เช่นนั้นนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
อืม